ทำไมถึงยังเล่น Roblox map ประมาณนี้ได้อยู่ทุกวันนี้ นั่นคือคำถามที่ผมสงสัยและผมจะมาเล่าในคลิปนี้กัน ผมสงสัยมาแล้วว่าทำไมถึงการเล่น Roblox map ประมาณนี้ ถึงสามารถตอบรับผู้คนอย่างมากหลายและได้อย่างมากมาย ทั้งๆที่มันก็เป็นแค่เกมธรรมดาที่ไม่ได้ลงอะไรด้วยซ้ำ เหมือนเป็นแค่การวางๆแล้วก็จะนั้นก็จะได้เป็นเกมขึ้นมา บางทีก็เอามาก๊อปมาจากคนอื่น เอาละครับก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้กับผมเอง Back and Red แล้ววันนี้เราจะมาพูดเรื่องนี้กันนะครับผม ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าทำไมถึงยังเล่น Roblox map วันนี้ได้ เพราะหนึ่งนะครับ ง่ายๆเลยครับ มันเพลิน มันสามารถตอบรับผู้คนที่รู้สึกว่าไม่มีอะไรจะเล่น เลยขึ้นมาให้เล่นได้ ไม่ว่าจะแย่ขนาดไหนแต่มันขอให้มันสามารถไปได้เรื่อยๆ และในเกม Roblox มีแพลตฟอร์มมากมายและหลากหลาย มีหลายแบบแม้กระทั่งการป้องกันฐาน แม้กระทั่งในเกม Play Store เนี่ย ก็ยังสามารถเข้ามาอยู่ในแพลตฟอร์ม Roblox ได้ และ map ดังๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น map ที่แบบว่ามีทั้ง ทำไปเรื่อยๆ เพื่อความเพลิน หรือว่าทำเพื่อการแข่งขัน บอกเลยว่า2เกมประเภทนี้มันค่อนข้างที่ตอบโจทย์มากๆเลย จะไม่ค่อยมีใครแบบว่าเล่นแบบเป็นแนว story ชับเดียวจบ จะมีน้อยมากๆ ถึงมีก็จะคงดังได้แค่แป๊บเดียว มันทำให้เหตุผลในการสร้างรายได้ แบบเรื่อยๆเนี่ยทำให้ตกอยู่ที่การทำเกมที่สามารถเล่นได้เรื่อยๆ แล้วจนกว่าเราจะชนะหรือแข็งแกร่งที่สุดในเซิร์ฟนั้น ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมจะมาพูดในเรื่องนี้ ก็ขอกล่าวลาไปก่อนนะครับค่อนข้างจะสั้นนิดหน่อยแต่ว่า ผมก็ เป็นคนที่ก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วล่ะบ๊ายบาย สวัสดีครับ ดูแลสุขภาพคุณด้วย Merry Christmas